มันจะ
โยเจ็บไหม
นั่งทำไม่นี้
โย เจ็บไหม
ทำได้กินข้าว อันนี้เป็นในที่กินข้าวกันมีอันนี้ กินข้าวมีขนมมีมัม ข้าวเหมือนมัมมัม กินข้าวมัมมัม กินข้าวเนื้อตรงนี้ ที่นี่กินอันนี้จะตรงที่น้ำมันฟอ
จะนะ
ตรงนี้ นี่แต่
ล้อหักเหรอครับ
นี้
มุลินซ่อมได้ไหมครับ
ที่น้ำน้ำฟอ
ยัง
ซ่อมได้ไหมลูก
นี้ เป็นไฟ
ทำ
ตรงนี้ นี่แหละอันนี้น้ำไว้ทุกคน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ตรงนี้เราจะจับ
เสร็จแล้วครับ เห็นไหม
เข็นใหม่ อ้าวพังอีกแล้วซ่อมอีกโอ้โห
ชอบ จะตรงไหนดีโก้ ตรงนี้เป็น ไม่ต้องแฟน อันนี้ดูที่เห็นทำมินี้
เสร็จแล้วเหรอครับ
ทำ ตรงนี้
ดีแล้วเหรอครับ
ถ้าที่จะตรงนี้วัน
มุลินครับ พรุ่งนี้ใครจะไปหาป้าหมอฉีดยาครับ ใครจะไปหาป้าหมอฉีดยาฉีดวัคซีนครับ
บีน่า
บีน่าแล้วบีน่าจะร้องไห้ไหมครับ
ไม่อยากให้
โอเคพรุ่งนี้จะร้องไห้ไหมครับ
ไม่อยาก
ร้องไห้ครับ